มาที่อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องดีๆกันบ้างสำหรับฮยอนอานะและก็หนุ่มดอนก็หลังจากที่คบหากันมากว่า ห้า ปีล่าสุด say yes นะครับ คู่รักวงการบันเทิงแดนกิมจิครับมีแต่ข่าวดีรับปีเสือนะครับเพราะว่าถัดจากงานวิวาห์ของพักชินเฮกับชเวแทจุนผ่านไปเพียงแค่สัปดาห์นิดๆล่าสุดครับแฟนๆก็ได้เฮกันต่อเนี่ยเมื่อโพสต์ล่าสุดของศิลปินสาวสุดเซ็กซี่อย่างฮยอนอาอดีตสมาชิกวง Wonder Girls และก็ โฟร์ Minute ครับที่โพสต์ภาพมือสวมแหวนพร้อมกับแคปชั่นว่าแน่นอนสิคะตกลงค่ะพร้อมอีโมจิร้องไห้ตามมาเป็นแถวๆนี่นะครับขณะที่ดอนครับแฟนหนุ่มรุ่นน้องเองก็โพสต์ภาพเดียวกันพร้อมกับแคปชั่นขอแต่งงาน งานนี้ครับแฟนๆผู้ติดตามเข้ามากระหน่ำไลค์กันเกือบ สอง ล้านครั้งในเวลา สอง ชั่วโมงเท่านั้น โดยฮยอนอาหรือว่าคิมฮยอนอาวัย ยี่สิบเก้า ปี กับดอนครับหรือว่าคิมฮโยจงนะฮะอดีตสมาชิกวง Pentagon นะครับก็วัย ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้น เปิดตัวคบหากันตั้งแต่กลางปี สองพันสิบแปด หรือกว่า สาม ปีมาแล้วครับหลังจากที่ซุ่มคบหากันตั้งแต่ สอง ปีก่อนหน้านี้ รวมระยะเวลาเดทกันก็คือเกินกว่า ห้า ปีแล้วนะครับ ทั้งคู่ถือว่าเป็นคู่รักที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาไม่น้อย เพราะเดิมเนี่ยอยู่ใต้สังกัดของ Cube Entertainment เหมือนกันครับ แต่เพราะว่าสังกัดเดิมเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการเปิดตัวคบหากัน ทั้งสองคนครับจึงอำลาค่ายเดิม ย้ายมาอยู่ใต้ชายคาค่าย P-Nation ของไซ ซึ่งฮยอนอาครับก็เคยร่วมงานด้วยในเพลงฮิตอย่างกังนัมสไตล์ โดยเมื่อปลายปีที่แล้วทั้งฮยอนอาและก็ดอนเพิ่งปล่อยงานเพลงคู่กัน และที่ผ่านมาฝ่ายชายก็ได้รับเสียงชื่นชมไม่น้อย ที่รักและก็ดูแลฮยอนอาเป็นอย่างดี เนื่องจากเธอครับมีภาวะซึมเศร้าและวิตกกังวล รวมทั้งมักเกิดอาการตาพร่ามัว และมีภาวะวูบหมดสติได้ง่าย จนเคยต้องเลื่อนปล่อยงานเพลงครับเพื่อพักรักษาตัวจากภาวะที่ว่านี้มาแล้ว โดยนะฮะเมื่อกลางปีที่แล้วครับคู่นี้ก็ขึ้นพาดหัวข่าวว่าน่าจะใกล้สละโสด หลังโพสต์ภาพคู่นะในชุดคล้ายกับภาพพรีเวดดิ้งเพียง สอง วันก่อนหน้าจะถึงวันเกิดของฝ่ายหญิง ที่สำคัญครับเคยลัดฟ้ามาสวีทกันในไทยทำเอาแฟนๆปลื้มกันหนักมาก อืมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะแฟนๆน่าจะดีใจและก็ชื่นใจมากๆเลยนะครับ
เออผมชอบแหวนเขามากๆนะคือแหวนเนี้ยบ่งบอกความเป็นตัวตนของทั้งคู่ได้ดี่มากๆเลยทีเดียว
อ่า ใชๆมันจะไม่เหมือนแหวนทั่วๆไปที่เราเห็นเป็นแบบกะลัดเม็ดเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้สวยดีเก๋ดีนะครับอืม
<laughs> ใช่